สวัสดีครับ วันนี้เราพบกับ GUNTRUST Channel กันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมก็มีของมานำเสนออย่างหนึ่งก็คือ Orsen by eloop นะครับ มันเป็น power bank อันหนึ่งที่ผมเลือกที่จะมาใช้เอง ไม่ได้เป็นสปอนเซอร์นะครับ ตัว power bank ตัวนี้ครับ จะสามารถจ่ายไฟได้ถึง ยี่สิบ วัตต์เลยนะครับ แล้วก็มีความจุอยู่ที่ สองหมื่น มิลลิแอมป์ชื่อ power bank ตัวนี้คือ อี ดับเบิลยู ห้าสิบห้า นะครับ ใช้เป็นแบตลิเธียมโพลิเมอร์นะครับ แล้วก็ทั้งหมดจะมี สาม ช่อง ก็คือ ตัวนี้ครับ เป็น Type C ทั้งชาร์จเข้า ชาร์จเข้า power bank แล้วก็จ่ายออกเป็น พี ดี ครับ ส่วนช่องนี้ก็จะเป็น ยู เอส บี Type A ช่องที่หนึ่งกับช่องที่สองครับ สเปคก็คือ Type C สามารถจ่ายเข้าได้ ห้า โวลต์ สองจุดสี่ แอมป์ หรือ เก้า โวลต์ สองจุดสอง แอมป์ หรือ สิบสอง โวลต์ หนึ่งจุดหกเจ็ด แอมป์ ครับ แล้วก็จ่ายออกในสเปคเดียวกันเลย ต่อมาเป็น ยู เอส บี Type A นะครับ สามารถจ่ายออกเป็น ห้า โวลต์ สาม แอมป์ เก้า โวลต์ สอง แอมป์ และ สิบสอง โวลต์ หนึ่งจุดห้า แอมป์ ครับ ตัวนี้รองรับ Wireless Charge ด้วยนะครับ อยู่ที่ ห้า วัตต์ เจ็ดจุดห้า วัตต์ สิบ วัตต์ และ สิบห้า วัตต์ โดยที่ ห้า วัตต์ และ เจ็ดจุดห้า วัตต์ เนี่ย ของ iPhone ที่จะรับได้มากสุด ส่วน สิบ วัตต์ สิบห้า วัตต์ จะเป็นค่าไฟที่สูงที่สุดของฝั่ง Android ครับ ตัวนี้ก็จะมีประกันอยู่ หนึ่ง ปี ซึ่งผมเพิ่งได้มา แล้วผมก็เอามาติดสติกเกอร์ครับกันรอย ก็เป็นสติกเกอร์ iPhone เนี่ยแหละครับ ติดกันรอยไว้ โดยรูปร่างภายนอกก็คือจะมีเขียนตัว Orsen นะครับ แล้วก็เป็นสวิตช์ตัวหนึ่งก็คือจะบอกไฟสถานะข้างหน้าแบบนี้ครับ ไฟ fast charge ในกรณีที่มีการจ่ายไฟแบบ fast charge ก็คือมากกว่ากระแสปกติมากกว่า ห้า วัตต์ขึ้นไปครับ ตัวนี้จะเป็นบอกเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่ก็คือตั้งแต่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ หนึ่งร้อย ครับ ตัวนี้จะเป็น magnetic ด้วยนะครับ อุปกรณ์ภายในกล่องก็จะมีคู่มือที่เราอ่านกันประจำ ต่อมาเป็นถุงใส่ครับ ถุงใส่ power bank จะมีเขียนว่า Orsen กับ eloop แบบนี้เลยเป็นผ้า ผ้าสักหลาดครับ ต่อมาเป็นสายชาร์จเข้า power bank จะเป็น ยู เอส บี Type A to Type C ครับ อันนี้จะเป็นคลิปรีวิว ด้วยนะครับ แล้วก็จะเป็นคลิป Unbox ด้วย โดยโทรศัพท์ที่ผมจะเอามา ทำการ รีวิวก็คือ iPhone แปด Plus นะครับ iOS สิบห้า เครื่องหนึ่ง แล้วก็เป็นฝั่ง Android ก็คือ Note แปด นี่นะครับ เอส เอ็ม เอ็น เก้าห้าศูนย์ เอฟ นะครับ เป็นรหัสเลขของ Note แปด เป็น Note แปด นะครับ แต่ผมลง ROM Pixel เป็น Note แปด นะครับ อันนี้ก็จะเป็น iPhone แปด เดี๋ยวผมจะมา ลองด้วยว่าไฟทั้งสองช่องเนี้ย มันจ่ายออกเท่าไหร่ โดยที่จะมีสายทดลองก็คือ Type A to Lightning หนึ่งเส้น Type A to Type C หนึ่งเส้น แบบนี้ครับ ต่อมาเป็น Type C to Lightning แล้วก็ตัววัดครับ ตัววัดโวลต์ค่าแบตค่าแอมป์ต่อไปนะครับ เราจะมาเริ่มกันที่ฝั่ง iOS กันดีกว่า โดยเริ่มจากตัววัดครับ ผมจะต่อ Type A เข้าไปแบบนี้ แล้วก็ต่อเข้า Type A แบบนี้เพื่อวัดกระแสไหลออก นี่นะครับ จะบอกว่าตอนนี้มีการจ่าย ห้า โวลต์อยู่ ก็คือไฟปกติ อันนี้จะเป็นอีกเส้นหนึ่ง ผมจะลองให้ทีละทีละช่องเลยนะครับ โดยช่องนี้ เมื่อต่อเข้ากับ iPhone แปด แล้ว ที่รองรับระบบ Fast Charge หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ จะมีการจ่ายไฟอยู่ที่ ห้า โวลต์ หนึ่งจุด ห้า แอมป์ แล้วก็ ไม่ขึ้น Fast นะครับ จะเป็นคำตอบได้หลายๆอย่างเลยครับว่าทำไมถึงไม่ขึ้น Fast Charge ต่อไปนะครับ เราจะลองใช้สายอีกเส้นนะครับ โดยที่สายเส้นนี้จะเป็น Type C to Lightning ผมจะต่อเข้า อันนี้ผมไม่มีตัววัดนะครับ แต่ผมจะดูว่าตรงนี้จะขึ้น Fast หรือเปล่า ตอนนี้เปอร์เซ็นต์แบตของผมอยู่ที่ หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ชาร์จเข้าแล้วครับ สัญลักษณ์ที่ตัวนี้จะขึ้น Fast ไหม ไม่ขึ้นนะครับ ไม่ขึ้น ลองถอดเสียบใหม่ อันนี้ชาร์จแล้วนะครับ ไฟ fast ขึ้นไหม ไฟ fast ก็ไม่ขึ้นนะครับ ไม่ขึ้นอยู่ดี ลองถอดเสียบใหม่ดู สัญลักษณ์ fast ขึ้นนะครับ ไฟสัญลักษณ์ fast ขึ้น แสดงว่าตัวนี้ fast charge ครับ แต่แต่แต่เก้าโวลต์ หนึ่งจุดสาม แอมป์ เก้าโวลต์คูณ หนึ่งจุดสามสอง จ่ายไฟอยู่ที่ สิบเอ็ด วัตต์จุด สิบเอ็ดจุดแปดแปด วัตต์เองครับ ไม่ได้จ่ายเต็ม สิบห้า วัตต์นะครับ ตัวนี้มีแบตเตอรี่อยู่ที่ หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ก็ชาร์จอยู่ที่ หนึ่งจุดสี่ ผมตีให้เลยว่า หนึ่งจุดห้า เก้า คูณ หนึ่งจุดห้า ก็ไม่ใช่ สิบห้า วัตต์อยู่ดีอะครับ สำหรับคนที่สงสัยว่าจะ fast charge ได้ไหม อันนี้ใน Type A นะครับ ช่องแรก เราลองมาดูอีกช่องหนึ่งกันดีกว่า ผมเปลี่ยนมาเสียบ อ้าว ไม่ขึ้น เดี๋ยวผมถอดสายเสียบใหม่ ไม่ detect ครับ ไม่ detect ว่าเป็น fast charge Detect ไหม ไม่ Detect นะครับ อ้อ Detect แล้ว เก้า โวลต์ หนึ่งจุดสาม ก็ยังไม่ สิบห้า วัตต์อยู่ดีครับ ตัวนี้มารีวิวการใช้งานนะครับ โดยรวม ความถือถนัดมือทุกๆอย่างเลย ก็ไม่ได้ถือว่าเบาไปหนักไป ในกรณีที่ฟ้า ในกรณีที่ Wireless Charge นะครับ เราสามารถวางเข้าไปได้เลย ตัวนี้จะเป็นตัวที่รองรับพวก iPhone สิบสอง กับ สิบสาม ด้วย นี่นะครับ หรือไม่ใช่ iPhone สิบสอง กับ สิบสาม ก็สามารถวางชาร์จได้เหมือนกัน แต่ต้องกลัวระวังหลุดหน่อย มันก็จะชาร์จให้ และขึ้นสัญลักษณ์ fast ด้วยนะครับ เหมือนกันกับฝั่ง Android ถ้าเป็น Wireless Charge นี่นะครับขึ้นแล้ว Wireless Charge ขึ้น โดยรวมการใช้งานก็ถือว่าสะดวกสบายดีนะครับ มีปุ่มให้เช็คสถานะ สามารถชาร์จพร้อมกันได้สี่เครื่อง ก็ถือว่าดีนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูดีกว่าว่าสามารถชาร์จพร้อมกันได้สี่เครื่องหรือเปล่า โดยเริ่มจากเครื่องแรกนะครับ ก็คือตัวนี้ ใส่ชาร์จเข้าไป สายสีฟ้า เสียบเข้าไป หนึ่งเครื่องนะครับ เครื่องที่สองคือเครื่องนี้ iPhone แปด วางชาร์จไว้ เครื่องต่อไปนะครับ เป็น iPhone เจ็ด เจ็ด ธรรมดาเลยอะครับ ไม่ใช่ Plus อีกเครื่องหนึ่ง ใช้สาย Lightning to Type C to Lightning นะครับ เสียบเข้าไป ต่อไปนะครับ โทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่งก็คือ iPhone หก Plus เสียบเข้าไป สามารถชาร์จพร้อมกันได้สี่อุปกรณ์นะครับ ตัวนี้ขึ้นชาร์จไหม กำลังชาร์จนะครับ แต่จะชาร์จเป็นแบบชาร์จช้า เพราะตอนนี้กำลังหารกระแสกันอยู่ ต่อไปนะครับ iPhone เจ็ด ชาร์จนะครับ เครื่องต่อไปเป็น iPhone หก กำลังชาร์จอยู่นะครับ แล้วก็ตัวที่สุดท้ายก็คือตัวนี้ อ้าว พบปัญหาทางการใช้งานนิดหน่อยนะครับ สำ สำหรับตัวนี้ก็คือชาร์จพร้อมกัน สาม อัน จริงๆมันควรจะชาร์จ wireless ได้ด้วย เห็นขึ้นเลย ไม่ขึ้นนะครับ ไม่ชาร์จนะครับ ทางศูนย์บริการเคลมว่าสามารถชาร์จพร้อมกันได้สี่เครื่อง แต่ทำไมในกรณีนี้ผมชาร์จแค่สามตัว iPhone แปด วางทาบลงไป ไม่ติดนะครับ รีวิวตามจริงเลยครับ ตามจริงที่คุณผู้ชมเห็นเลย ไม่หมกเม็ด ไม่ใช่สปอนเซอร์ ต่อให้เป็นสปอนเซอร์ผมก็รีวิวตามตรงครับ ชาร์จสามตัวพร้อม wireless charge จริงๆมันควรจะทำได้ แต่ทำไม่ได้นะครับ ชาร์จไม่ได้ ไม่ขึ้น ไม่ขึ้น ชาร์จยังไงก็ไม่ขึ้นครับ ขึ้น เพิ่งขึ้น ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไม เพราะว่าผมก็วางตรงตำแหน่งเดิมตลอด เดี๋ยวลองใหม่นะครับ อ่ะ ไม่ชาร์จแล้ว ตัวนี้ชาร์จสามตัว วาง การใช้งานสี่อุปกรณ์ ผมบอกเลยว่าไม่ค่อยเสถียรนะครับ จะซื้อต้องพิจารณาดูตรงนี้ด้วย เพราะว่าผมเคยถามทางพนักงานฝ่ายขายแล้ว เขาบอกว่าชาร์จสี่ตัวพร้อมกันจะกำลังไฟออกทั้งหมด ยี่สิบ วัตต์จริง แต่เครื่องไหนที่แบตใกล้หมด จะชาร์จเครื่องนั้นให้กระแสมันขึ้นมาให้มันหารกับตัวอื่นๆให้ครบ ยี่สิบ วัตต์นะครับ ส่วน Wireless Charge ตัวนี้ผม ผมคิดว่า อืม ไม่ค่อยเสถียรนะครับ แต่ใครจะไปพกโทรศัพท์สี่เครื่องอะครับ จริงปะ ก็สามเครื่อง สามเครื่องนี้ก็เป็นการยืนยันได้แล้วว่ามันสามารถใช้ได้จริง อืม ในกรณีที่สมมุติว่าชาร์จสองเครื่องนะครับ ชาร์จ Type C อย่างเดียว แล้วผมจะชาร์จ Wireless คือพกสายเส้นเดียวอะครับ แต่ชาร์จสองเครื่อง อันนี้จะเป็นชาร์จ ตัวนี้นะครับ iPhone เจ็ด ก็คือกำลังชาร์จอยู่ อ้าว อ่ะ ชาร์จอยู่ แล้วผมก็วาง iPhone แปด ขึ้นไปเพื่อ Wireless Charge ขึ้นไหม อ้าว ไม่ขึ้น ไม่ขึ้นนะครับ ไม่ขึ้น อีกแล้ว ตามการใช้งานจริงๆนะครับ ไม่ได้ใส่ไฟ รีวิวตามตรง นี่ครับก็จะขึ้น ตัวข้างล่างขึ้นก็ขึ้นว่าชาร์จ นี่นะครับ ต่อมาเราจะลอง Note แปด Note แปด ตัวนี้ ชาร์จ ยู เอส บี Type A ขึ้นนะครับ ขึ้นว่ากำลังชาร์จ กำลังชาร์จแบบไหนอ่ะ แบบ fast หรอ ไม่ขึ้นสัญลักษณ์ fast นะครับ วาง iPhone แปด Wireless Charge ดู ชาร์จนะครับ ก็สามารถสลับการใช้งานได้ครับ แต่จะไม่ค่อย detect ว่าโวลต์เท่าไหร่ หรือว่าขึ้น fast charge ไหม เดี๋ยวผมจะลองอีกทีก็คือใช้สายตัวนี้นะครับ Type C to Lightning ของ Orsen Orsen นะครับ ยี่ห้อเดียวกับ Power Bank เลย ถ้าไม่รองรับก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้ว เสียบเข้าไป ขึ้นนะครับ หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ ขึ้น fast ไหม ไม่ขึ้น ผมเคยลองถามกับทีมงานไปแล้วว่าทำไมถึงไม่ขึ้น fast เขาบอกว่าต้องแบตต่ำกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่งั้นโทรศัพท์จะเปิดโหมดถนอมแบตเตอรี่ด้วยตัวเอง เพราะฉะนั้นแล้ว ไม่ขึ้นนะครับ ที่ผมทำคลิปนี้มาเพราะว่าผมเห็นหลายๆคน สงสัยว่าเสียบ iPhone ขึ้น fast ไหม ตัวนี้น่าสนใจหรือเปล่า เพื่อนเพื่อนผมหลายๆคนก็สงสัยครับ ผมก็เลยคิดว่า เอ้ย ไหนๆก็ไหนๆแล้ว ลองทำคลิปลงดีกว่า อ้าว เป็นไรอีกนี่ ไม่ขึ้น fast อีกแล้วครับ แต่ขึ้นชาร์จ ก็ อยู่ที่ดุลพินิจอะครับ ผมคิดว่ามันก็เสถียรพอสมควรนะครับ ถ้าเกิดว่าสม สมมุติว่าเราวางไว้อยู่เฉยๆอย่างเงี้ย เราไม่ได้ยุ่งอะไรกับมัน แล้วก็เสียบไปให้เครื่องมันรอ detect ว่ามัน fast หรือเปล่า เพราะคู่มือก็ไม่ได้บอกนะครับว่าต้อง เปิด fast charge ตรงไหน หรือว่า ต้องทำยังไงให้มันขึ้นไฟ fast แค่มีแค่ปุ่มตัวเดียว ซึ่งก็กดเพื่อดูสถานะอย่างเดียวอะครับ เป็นปุ่มเปิดปิดเฉยๆเนี่ย ผมกดรัวๆมันก็ มันก็ detect บ้างไม่ detect บ้างอะครับ ขึ้น fast ไหม ไม่ขึ้น Wireless charge ได้นะครับ ผมต้องขอออกตัวไว้ก่อนว่าคลิปนี้ที่ผมทำขึ้นมาเนี่ย ผมไม่ได้ตั้งใจจะมาโจมตีอะไรนะครับ ผมซื้อตัวนี้มาใช้ด้วยส่วนตัวของผมเอง แต่อยากทำคลิปรีวิว ที่รีวิวจริงๆอะครับ รีวิวแบบจริงใจเลยอะว่าควรซื้อไหม อันนี้ผมบอกไม่ได้นะครับว่าควรซื้อหรือเปล่า ดูคลิปนี้แล้วตัดสินใจยังไงก็ลองคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับ เพราะว่า ผมก็ตัดสินใจซื้อมาแล้ว แล้วก็กะว่าจะใช้ตัวเนี้ยยาวๆเลย ก็จบกันไปแล้วนะครับกับการรีวิวการใช้งาน power bank และก็การ unbox ถ้าใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ กับช่อง GUNTRUST Channel สำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ